ใคร
เดี๋ยวขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องน้องแอมมาเลยนะครับเด้อ
แสดงว่าอีเมืองเมาดิเนาะ
ขอบคุณเลยครับหมามือนี้แท้แน่นอนครับแล้วก็ไล่เมื่อวานนี้ที่ไล่บ่ได้ก็ชดเชยเป็นวันที่ 15ครับหลังจากเลือกตั้งเขายัง
15 ครับบัตรราคา 360 บาทด้วยกันเนาะครับเนาะ
ไปไล่ให้เบิ่งอีกแค่นึง เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนี้ครับ
ชดเชยอยู่ค่ะชดเชยวันที่15เนาะค่ะพี่น้อง ชดเชยวันที่15ค่ะเนาะค่ะ
เอาเจ้าของได้เฮียเจ้าของแล้วเนาะขึ้นไปท้ายเนาะ
อีดีว่าอยู่เทั้งหามาตอนลงมาว่าสำหรับ
นั่งอยู่เทิงหลังคาเลยบ่ต้องลง
เสียนนท์
ขึ้นนะขึ้นได้อยู่แต่ว่าตอนลงที่ลงจังใดท่านเปียก
มาหลังคา
FC ถามว่าแม่นหยังอีกว่าซั่น
เนี่ย บ่
เสี่ยนนท์ไปหาขึ้นหาสัญญาณค่ะพี่น้อง
อย่ามาใกล้ บ่อย่า
จะได้อัพคลิปรวดเร็วทันใจให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ
มาใกล้ข่อย
สั่นไปนั่นเด้อ
นี่ล่ะค่ะพี่น้อง
อันไทยเฮียนให้อภัยแล้วครับไทยเฮียนให้อภัยแล้วลงมา
บ่จะอยู่เท่านี้
<laughs>
ลงใส่ระบาดเนี่ย
อ่ะ
เปียก ไม่ได้กิน
ขออนุญาตลงไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะพี่น้องเดี๋ยวเรามาพ้อกันใหม่เนาะค่ะ
อาบเอา แช่น้ำอาบ
ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณเนาะค่ะบัตรราคา 180
ต้องเงินกู้ภัยป่ะนี่
บ่
บาทเนาะค่ะน้องแอมมาฮอดแล้วค่ะพี่น้อง
ลงไม่ได้อีหลีได้เป็นยังเป็น ลงใส่เลย
ขอบคุณหลายๆค่ะ
เดี๋ยวให้ถามก่อน
นี่เด้
ตอนขึ้นไปยังไง
นี่แม่มองขึ้นแม่
แล้วตอนลงสิลงยังไงบ้านเนี่ย
ผมมาหาเขาแล้ว มา
ว่าเสือตั้งหัวลง
เฮ็ดได้ระบาดเนี่ย อุ้ย
สวัสดีครับพี่น้อง ติดตามช่องช้าง
อันนี้คือการ
อุ๋งอิงอุ๋งอิง
เอาแม่มึง
อุ๋งอิงพ่อนนท์สิคิดสัน อุ๋งอิง อุ๋งอิงอยู่ไส
ลงได้บ่ล่ะเนี่ย
เอาลงมาลงมา
เนี่ยพอดี
ลงในบาลาครับ
ครอบครัวก็บ่เอาบัด
นี่เก็อีฮะ
ให้ผมมาหาสภาพจังซี่เขาเจ้าก็สิบ่ถ่ายคลิปออกอีกดีบัดนี้
ตกอีหลีได้เนี่ยเปียก
<laughs> ได้บ่เอา ได้อยู่จ้ะมันมีผักมันอยู่
เอาเพิ่น
มันมืนด้วยเนี่ย
มาถ่ารับแล้วนี่
เดี๋ยวเอาเกลือไปก่อน
มันมีผักอยู่
โอ้ ยินฟอง
<laughs> นี่แหละค่ะพี่น้องสิได้รวดเร็วทันใจเนาะค่ะ
นี่เพิ่นมาถ่ารับแล้วนี่ เพิ่นมาถ่ารับแล้วนี่
สิได้ลงคลิปรวดเร็วทันใจให้พี่น้องเบิ่ง
เพิ่นมาถ่ารับนี่เพิ่นคือได้จะขึ้นกันนะกับโกมา
ใครอยากออดิชั่น ใครอยากออดิชั่นคะ ใครอยากออดิชั่นคะ
หนูอยากออดิชั่นท่านพ่อเบิ้ง
หนูอยากออดิชั่นเหรอลูก
ร้องเพลงอะไรลูก
มาไม่ทันเหรอคะ ขึ้นเวทีไม่ทัน โอ้ลูกขึ้น โอ้
นี่กำลังเลี้ยวจิ
หนูขึ้นเวทีไม่ทันเหรอลูก
น้องนี่คือไป
ขึ้นเวทีบ่ทันแต่ออดิชั่น เอ้ย นี่ไง นี่ไง ลุงยุทธนี่ไง ไหนเดิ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 นสิ ลุงยุทธลุงยุทธเพิ่นเอิ้นลุงเด้เนาะ ปกติเพิ่นเอิ้นลุงเด้เนาะ บ่เห็นเพิ่นเอิ้นตาจักเทื่อแหม ลุงยุทธคะลุงยุทธ ลุงยุทธคะ ลุงยุทธลุงยุทธ หนูมาออดิชั่นไม่ทัน หนูมาออ ทำยังไงคะ พรุ่งนี้เหรอคะ โอ้เขาปิดรับ วันนี้เขาปิดรับแล้วลูก
เราจะออดิชั่นที่บ้านแพงนะคะ
นี่ไง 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 เดี๋ยวไปออดิชั่นที่บ้านแพงเนี่ย
บ้านแพงเลย
ลุงยุทธบอกว่าไปออดิชั่นที่บ้านแพง พรุ่งนี้ไปออดิชั่นที่โดมค่ะ นะคะ วันนี้โอ้วันนี้หนูลงมาไม่ทัน
หนูไปออดิชั่นส่วนตัวเลยกับป้าป๋าเลยส่วนตัวเลย
ไปไหม ไปหาป้าป๋าสิ
เอ้ยพาฉันไปหาป้าป่าที่
หาป้าป๋า ไป หนูลงมาไม่ทันมาสั่น ไปค่ะ ไปไปแล้วพี่ โอเค เดี๋ยวไปบอกมามีดิไปบอกแม่สิ เจ้าภาพมาเต็มหลังเวทีเลยค่ะพี่น้อง ไป มาค่ะ เดี๋ยวไปถามแม่ที่ทำไมพาหนูมาช้า
เจอกันวันที่
แม่ ทำไมแม่พาหนูมาช้าคะ
ไม่วันนี้เขาไม่ได้ออดิชั่น
เขาไม่ได้ออดิชั่นค่ะวันนี้พรุ่งนี้ไปออดิชั่นที่โดมค่ะ
วันนี้เขาไม่ได้อะไรแล้ว
เพิ่นเรียนไปเพิ่นว่าหนูออดิชั่นไม่ทันทำไมหนูอยากออดิชั่น
ใช่ใช่
พรุ่งนี้ไปออดิชั่นที่บ้านแพงค่ะที่โดมบ้านเราเลย
เขาไม่ได้ ใช่ใช่ใช่
ใช่วันนี้เขาไม่ได้ออดิชั่นเขาปิดไปแล้วค่ะนี่เจ้าภาพจะขึ้น เคลียร์งานคุยงานแล้วค่ะเปิดงานแล้ว
เขาจะเปิดงานแล้ว
ใช่ค่ะเขาจะเปิดงานแล้วค่ะ ทำไมแม่พาหนูมาช้าวะ <laughs> จะเป็นบอกเป็นพี่น้อง
โอ้ก็หนูเดินไม่ไหวนี่
โอ้เป็นค่ะ
วันนี้เขาไม่ออดิชั่นถามพี่ปั๊บสิเนาะ
ค่ะถามลุงยุทธแล้วค่ะเมื่อกี้ลุงยุทธบอกว่าวันนี้ไม่ได้ออดิชั่น
เออก็ขึ้นไปอันนี้เฉยๆใช่ไหมแจกของ
ใช่ค่ะขึ้นไปแจกโสมโอทีเฉยๆค่ะ
ได้ยินอะไร เขาแจกของเนาะ
ใช่ใช่ค่ะไม่ได้ออดิชั่นเลยวันนี้ไม่มีใครมาออดิชั่นเลยค่ะ
ถามพี่ปั๊บดิถามทุกคนนี่เขาแจกของเฉย
เมื่อกี้ก็ถามลุงยุทธแล้วไงคะลุงยุทธบอกว่าพรุ่งนี้ไปออดิชั่นที่บ้านแพงเราเลย
ๆใช่ ใช่ใช่
จะมีคนไปออดิชั่นเยอะเลย
ใช่ไหมพี่ที่ไม่มีใครร้องเพลงได้ล่ะเนาะบางหันเด้เนาะ
เมื่อกี้เขาแจกโสมเฉยๆเนาะพี่ไอทีเนาะนะเห็นไหมพี่
ใช่เขาประกาศ แจก
ไอทีบอกว่าเขาแจกโสมเฉยๆลูก
ไม่มีใครออดิชั่น
ไม่มีใครออดิชั่น ใช่ ก็เช็คเสียงเฉยๆลูก
ใช่ลูก ไม่เป็นไรแล้วเพื่อนอย่างงอแงนะ
โอ้เป็นตาฮักแฮงพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นมาร้องเพลงบ่ทันเพิ่นมาออดิชั่นบ่ทัน
เพิ่นว่าเพื่อนนี่ที่หนูไป action น่ะเพิ่นว่าเขาเป็นเพื่อนนี่
ออดิชั่น
แล้ว action มือใดวะ
เมื่อกี้เดินไปบอกว่าหนูอยากออดิชั่น
ไปอีหยังวะ action แต่พ่อแม่ก็เลยว่าออดิชั่น
มีการบอกว่า แม่พาหนูมาช้า เพิ่นบอกเก่ง พรุ่งนี้ไปออดิชั่นที่โดมเรานะคะโอเคจับมือ จับมือหน่อย โอเค ออดิชั่นที่โดมดีกว่าพรุ่งนี้
เอง เออ ลำเพลินไม่มีออดิชั่นอ่ะออดิชั่น15หรอกอีก2 วัน
ใช่เห็นไหมเขาก็บอก
ต้นมวยสามมีใส่ละต้น สามดิ
ไปทาเลือกตั้งครับ เมื่อนสิกลับบ้านไป เมื่อนสิกลับบ้านไปเลือกตั้งพี่น้องไปทาเลือกตั้ง
พี่ช้างก็ไปเลือกตั้งเหรอคะ นี่ทีมงานเขาไปเลือกตั้ง
ไม่เสียสิทธิ์ครับ
ทีมงานเขาไปเลือก
ฮักน้องสม
ทีมงานเขา <laughs> พี่น้อง
บ่เสียสิทธิ์ครับสิเตยเพลงฮักน้องสม
นี่สุดยอดเลย
จักเป็นหยังแต่เก่าแต่
นี่
นี่
ใครซื้อมาให้
แต่ว่าอันนี้เอาไปให้พี่ปายก่อนถ้ามันเกิดเล่า
เอา
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวมา
เออมึงดังเขาบอกกัน
อ๋อไม่เดี๋ยวอันนี้เอาไปให้ พี่ปายก่อนเออ เดี๋ยวต้นน้ำจะซื้อมาให้อุ๋งอิ๋งใหม่ว่าซั่นนะอุ๋งอิ๋งอยากได้ มันคืออะไรล่ะลูกต้นน้ำ มันเป็นชุดเหรอ
ซื้อมาหยอกพี่ปายซื้อ
อ๋อซื้อมาหยอกซื่อๆ
แต่ของขวัญจริงๆอยู่นี่
มันเป็นชุดน่ารักนะ ชุดนี้มันเหมาะกับอัน
ไม่ให้ใส่
น้องลำเพลินมากเลยลูก <laughs>
ให้ใส่หรือให้เก็บไว้ เราใส่ได้เหรอ
น่ารักอ่ะเห็นไหม
ยินดีเจ้ายินดีเจ้าแอมมาบอกมาเจ้า
เย้พรุ่งนี้เราไปออดิชั่นที่บ้านแพงกันเล
สบายดีเจ้า
ย
สบายดีมูเจ้าครับ กลับบ้านเลือกตั้ง
FC จากสปป.ลาวมาหลายๆเวลาไลฟ์สด
เราเป็นหัวหน้าเขาเราเป็นบอส
กลับบ้านเลือกตั้งบ่เนาะกลับครับข้างนอกครับ
ไม่ต้องออดิชั่น เราไม่ต้องออดิชั่นเขาเราไม่ต้องออดิชั่นอันนี้เป็นบอสไม่ต้องออดิชั่น
<laughs>
แต่เราเป็นคนตัดสิน
ได้ค่ะ มาแล้วนะคะเมื่อกี้ พ่อยุทธเด้ค่ะ พ่อยุทธ บอสคะพ่อยุทธไปรอบนเวทีแล้วค่ะ
เออครับแต่ว่ากลับไปละเมือนครับ
นี่ค่ะไปรอเมื่อกี้เดินมาเอาไม้แล้วค่ะ ไปรอตรงนั้นแล้วค่ะ
เชิญเลยครับ
เชิญทางนี้เลยค่ะเชิญทางนี้เลยค่ะ
แม่
อ๋อ <laughs> เขากลุ่มยังทันอยู่เนาะค่ะพี่น้องน้องแอมชลิธามาเนาะค่ะน้องแอมก็สิขึ้นประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนเนาะค่ะ ใกล้ๆกับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ยังเข้ากลุ่มทันเนาะค่ะบัตรราคา180 บาทเนาะค่ะพี่น้องรับรองว่าคุ้มเกินคุ้มค่ะพี่น้องเข้ากลุ่มเนาะค่ะเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมค่ะ ทักหาแอดมินได้เลยเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ